ริญญพัฒน์ชัยปิติพิทักษ์ค่ะ ก็บ้านอยู่สมุทรปราการค่ะอำเภอพระสมุทรเจดีย์หลังนี้ ก็เห็นหน้าใน Facebook อะค่ะ มันขึ้นมาพอดีมีเพื่อนอะกดถูกใจ เราก็มองเห็น แล้วก็เลยเข้าไปดูใน Facebook แล้วก็ตอนหลังก็แอดไลน์แล้วก็ดูข้อมูลศึกษาไป ก็ติดตามมาเนี่ยประมาณนักนี่เดือนที่3ก็คือใช้บริการก็คืออ่านข้อมูล ก็คือจะเปิดเฟซมาวันนี้อาจารย์จะมีอะไร แล้วในไลน์ก็จะมีอะไรแล้วก็กดลิงก์ไปดูอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกแนะนำว่าเฮ้ย จัดสวนศาลา มุมบ้าน ห้องน้ำหิ้งพระห้องนอนเราก็อ่านไงเราอ่านทุกวันทุกวันทุกวันเอ๊ะก็ทำง่ายๆ ก็ลองปรับที่ทำงานที่บ้านเล็กๆน้อยๆที่พอจะทำได้อย่างเงี้ย คือที่แรกอ่ะคือเรื่องของเรียกอะไรอ่ะฮวงจุ้ยอ่ะมันก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่เหมือนกับว่าถ้าเราทำได้หรือปรับได้อ่ะมันก็จะมีผลต่อความสำเร็จในชีวิตอย่างเงี้ย ตัวครูเองเนี่ยก็มองหลายอาจารย์ ก็คือศึกษาก็ติดตามนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เลือกของอาจารย์เนี่ยเพราะว่าความรู้สึก คือมันเป็นเรียกอะไรอ่ะ ง่าย คือมองปุ๊บอาจารย์แนะนำมาแค่ยกอันนี้ย้ายอันนั้น แค่เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวา แล้วก็ ทำไม่ยาก แล้วก็เวลาปรึกษาพิมพ์เข้าไปเหมือนอาจารย์ใส่ใจที่จะตอบคำถามเรา ก็เลยสนใจแล้วก็ติดต่อให้อาจารย์มาตรวจฮวงจุ้ยให้ แล้วก็คือเหมือนกับว่า เรื่องราคาก็ไม่แพง <laughs> คือความรู้สึกเราคือเราชาวบ้าน แต่ทุกคนก็อยากมีความสุขในชีวิต ความสำเร็จในชีวิตใช่ไหม ถึงเราไม่ใช่เป็นแบบว่าคุณหญิงคุณนาย หรือว่านักการเมืองใหญ่โตแบบนี้ แต่เราก็อยากจะมีความสุขในชีวิตเราอะแล้วพอราคาเฮ้ยอาจารย์ก็โอเค มันไม่เกินความสามารถเรา นั่นแหละ ไอ้สิ่งที่คาดหวังก่อนมาตรวจกับหลังตรวจ <laughs> เราต้องคิดว่าเราหนักหนาสาหัสแน่เลย เราต้องทำไม่ได้แน่เลย ต้องแบบอุ๊ย ปรับแก้นู่นแก้นั่น แต่พออาจารย์มาตรวจ สิ่งที่อาจารย์แนะนำอะคือมันแบบง่ายมาก เหมือนแบบสิ่งที่เราคิดไม่ถึง แล้วก็รู้สึกว่าโล่งใจไม่กังวล เมื่อคืนนอนไม่หลับนะ ทักอาจารย์ไปคือรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะรับมือยังไง ถ้าอาจารย์ให้ย้ายภูเขาย้ายนู่นนี่นั่นทุบบ้านทิ้งหรือเปล่าอย่างนี้ โอ้ยมันก็คือดูยาก แต่พออาจารย์บอกเฮ้ย คือปัญหาเรามีปัญหาในใจของเราอะว่าเรารู้สึกว่าเราทุกข์ด้านนี้ แต่พออาจารย์บอกว่าเพราะอันนี้นะปรับ แค่ลูกแก้ว แค่นาฬิกาอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเฮ้ย พออาจารย์แนะนำบอกเราเสร็จความสบายใจมันเกิด นั่นแหละ มันก็เลยแบบโล่งไม่มีความหนักหน่วงในหัวสมอง ละเอียดนะละเอียดคือที่แรกที่ศึกษาข้อมูลในเพจก่อนนะต้องบอกก่อนว่าเราก็จดออกมานะว่าอาจารย์แนะนำแต่ความรู้สึกเราเฮ้ยแล้วตรงนี้คืออะไรเราก็เคยทักไปถามไปอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ตอบแหละแต่ความรู้สึกเราเองว่าถ้าอาจารย์มาเห็นสภาพจริงอ่ะมันจะละเอียดมากกว่าอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าพออาจารย์มาตรวจจริงๆเฮ้ย มันใช่แล้วมันก็รู้สึกว่ามันเป็นเรียกอะไรจะบอกว่ากัลยาณมิตรน่ะ คือเราคิดเราถามคำถามเราเตรียมไว้ก่อนนะเราอยากรู้จุดนี้ตรงนี้แต่อาจารย์บอกว่าเอ๊ะอันเนี้ยคือความเข้าใจผิดของเราแล้วปรับแค่นี้นิดน้อยหมุนซ้ายหมุนขวาเอานี่ลงข้างล่างอันนี้ขึ้นข้างบนแค่สลับที่ ดีละเอียดดี
บ้างครับ
อย่างแรกเลยคือสบายใจ เพราะว่าที่ต้องบอกเลยว่าที่ให้มาจัดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่า ในชีวิตเรามันมีความไม่สบายใจหลายสิ่งหลายอย่างมันมีเรื่องติดขัดเรื่องกังวลนู่นนี่นั่นเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ย แล้วก็พอครูอ่ะ คือเหมือนกับหาวิธีการแก้ปัญหา มันก็ไม่หาทางออกไม่เจอสักทีอ่ะแต่พออาจารย์มาบอกเหมือนมาชี้ทางสว่างทางแก้ปัญหาเงี้ยความสบายใจมันก็เกิดอาการมึนอาการเวียนหัวคลื่นไส้วิตกกังวลเหมือนจะเป็นแบบ คืออาการโรคซึมเศร้าแบบเนี้ย มันรู้สึกว่าวันเนี้ยเฮ้ย อาจารย์มาแค่2 ชั่วโมงแล้วเนี่ยคุยกัน2 ชั่วโมงเดินดูบ้านรู้สึกว่าเฮ้ย โล่งสบายใจแล้วรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เรากังวลน่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวลต่อไป เอาร้อยไปเลย <laughs> ร้อยเต็มร้อยนะนั่นแหละร้อยเต็มร้อยอาจารย์น่ารักอาจารย์น่ารักคือความรู้สึกเราอาจารย์ต้องซีเรียสแล้วต้องแบบเหมือนกับ ลุงแก่ๆที่แบบ เคร่งขรึมอะไรประมาณอย่างนั้น <laughs> แต่ไม่ใช่เลยอาจารย์น่ารักแล้วก็ เข้าใจจิตวิทยาว่า เรากังวลเรื่องอะไรเงี้ยคือสามารถทำให้เราคลายสิ่งที่เราวิตกกังวลได้
ไหมครับ
อยากแนะนำมากเพราะตอนนี้คิดว่าในใจเราคือเราบอกว่าเฮ้ยเราหนักนะแต่พออาจารย์แนะนำเฮ้ยสิ่งที่เราแก้มันง่ายมากคือและอาจารย์ก็ไม่ได้เร่งรัดเร่งเร้าเราอธิบายให้เราเข้าใจแล้วให้ใช้สติคือแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยยังมีคนที่หนักหนากว่าเราอ่ะ คือโห ใช่เราต้องบอกคนนี้แหละว่าให้พบกับอาจารย์ดีกว่าและสติเขาจะกลับมา <laughs> คือครูไม่รู้นะอย่างคนรวย คือบางคนรวยมีการศึกษาดีหรือว่าฐานะดีการงานดีแต่ถ้าไม่มีสติอ่ะ มันก็จบทุกอย่างแต่เนี่ยอาจารย์ทำให้เรามีสติอย่างเมื่อกี้ครูบอกเลยว่าเดี๋ยวครูจะไปซื้อเลยเดี๋ยวครูจะทำเลยเดี๋ยวครูจะทำนั่นเลยเอามาเลยอย่างเงี้ยแต่อาจารย์บอกให้ชะลอให้รอให้รอคืออาจารย์ ไม่เร่งรัดเหมือนคนอื่น อันนั้นถ้าเป็นแบบนู่นไปเลยซื้อดอกไม้เลยพรุ่งนี้จุดธูปประทัดไหว้เลยอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมแต่เนี่ยไม่ต้องไงคืออาจารย์บอกรอนะใจเย็นอาจารย์เป็นคนที่แบบใจเย็นมีสติไปนั่งทบทวนสิ่งที่พูดแนะนำเราวันนี้เราก็เลยดีแล้วเราคิดในใจว่าอย่างครู คือเห็นละว่ามีคนคนหนึ่งอ่ะคือเขาพร้อมทุกอย่างแต่เหมือนเขาไป ยังไม่ถูกที่ถูกทางก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปบอกเขาว่าเอ๊ะ น่าพบกับอาจารย์สักครั้งหนึ่ง <laughs> อาจารย์น่ารัก แล้วสบายสบายที่เราคิดนะอาจารย์โพสต์ในเฟซอะที่เป็นเพจอะโหบ้านนั้นก็โหหลายสิบล้านบ้านตึกบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์นั่นรีสอร์ทหรูหรานี่บ้านเราก็บ้านแบบชาวบ้านอะ ก็อยู่แบบชาวบ้านแบบแล้วก็ต้องเดินไกลด้วยอาจารย์จะบ่นไหมอย่างเงี้ยบ้านเราก็แบบไม่ใช่แบบถนนแบบคอนกรีตอย่างดีอย่างเงี้ยมาก็ไกลด้วยนะเอ๊ะแต่พอเจอแล้วเฮ้ยโอเค <laughs> คือบริการเราคือเหมือนกับเขาเรียกนะให้ความสบายใจแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้ถือเนื้อถือตัวหรือว่าเรียกอะไรอะเป็นแบบ อาจารย์บางคนที่แบบ เรียกว่าอะไรจะเย่อหยิ่งหรือว่าแบบว่าหยิ่งแบบ โอ๊ยฉันเป็นระดับหนึ่งฉันเป็นอาจารย์ฉันเป็นแบบระดับหนึ่งระดับสองค่าตัวหลักแสนหลักล้านแบบเนี้ยมาดูทีไม่ว่างคิวนัดข้ามปีเนี่ยแบบเนี้ยไม่อาจารย์ก็น่ารักใช้ได้เลย <laughs>